ครับผมสวัสดีครับผมโทรศัพท์ผมจับยากหน่อย <coughs> ขอโทษครับผม โทรศัพท์ พอดีถ้าได้แล้วต้องเอาเลยเพราะว่าเข้ายากมากก็กล้องยากมากเพราะว่าโทรศัพท์รวนมากแล้วจะไปแล้วโทรศัพท์ เดี๋ยวมาดูจะชมกันนะครับผมพร้อมกับลูกชายที่ให้กำลังใจ จนชมเวลาที่ออกดอกมานะครับผมสิ่งที่เราต้องทำก็คือการเติมน้ำได้ตลอดเลยนะครับผมเติมน้ำได้เช้าเย็นเลยนะ ถ้าเราเติมน้ำได้บ่อยๆจนชมจะให้สีสันที่สวยๆที่สดใสมาแบบนี้ อันนี้เป็นไม้ที่พัฒนาดอกนะ แต่ก่อนจะเป็นดอกแดงนะผมเอาสีน้ำเงินเข้ามาใส่ให้ด้วย ก็จะมีความสวยเข้าไปเพิ่มขึ้นไปอีก มาพัฒนาดอกก็จะมีการใช้ยีนจาก ใช้ยีนด้วยใช้ยีนจากต้น ต้นตอที่เราทำนะก็มีหลายแบบวิธีทำก็แล้วแต่เทคนิคทางแต่ละเจ้าแต่ละสวนที่จะทำกัน เทคนิคการทำชมก็มีเยอะแยะไปหมดนะตัวนี้ก็เป็นการพัฒนาเช่นกันนะ ดอกสองตัวนี้สองตัวนี้ไม่ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะอาจจะเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันมากใช่ไหม มีพี่สาวถามมาอยู่น่าจะหมดแล้วพี่เดี๋ยวผมดูก่อน ขอบคุณนะครับผมที่ถามเข้ามา เห็นไหมการเพิ่มให้สีสันชวนชมให้ให้ได้แบบ สวยเลยนะทำยังไงก็ได้ให้ให้ได้จนชมที่ดอกสวยๆมา โอกาสจะได้ขายก็จะมีมีมากขึ้นถ้าเราทำยังไงก็อันนี้การเพิ่มสีสันเข้าไป แต่ก่อนอาจจะเป็นสีดูเหลืองๆหน่อยแล้วก็จะหาสีอะไรมาใส่เข้าไปด้วยจะมี ลูกเล่นนิดหน่อยนะมีชมพูปะปายเข้าไป อันนี้บานนานแล้วดอกเล่นโน้มๆหน่อย จริงๆดอกข้าวใหญ่เขาก็โน้มอยู่ประมาณนี้แหละไม่โน้มมากเท่าไหร่ อันนี้ก็ ดอกแน่นๆดอกนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะการทำชมก็มีความสนุกนี่แหละถ้าเราทำ อันนี้มีเจ้าของน้องตัวนี้ลืมไปของพี่สาว อ๋อตัวนั้นกับพี่ชายที่ถ่ายมาผ่านนะ อันนี้ก็จะให้ดอกที่ดูแข็งๆดูดูสวย ตัวนี้ดอกไม่ต้องห่วง อันนี้ผมทำทุกสามรอบปรับปรุงใหม่ อันนี้พอแล้ว จบแล้วเหลือแต่จะเอาไปเสียบเท่านั้นเองนะรอเรารอขุดอีกนิดหน่อยได้กิ่งเยอะๆแล้วก็เอาไปเสียบ ตอนนี้อีกต้นหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมานะ เขามีต้นหลักอีกต้นหนึ่งที่ถ่ายบ่อยๆสีจะอันนี้จะทำให้ออกมีสีที่ดูว่า ออก สีที่มัน เปรี้ยวๆหน่อยนะอีกต้นหนึ่งสีเข้มกว่านี้ที่ถ่ายบ่อยๆนั่นแหละที่ดอกร่วงไปแล้วเดี๋ยว มีดอกออกมาแล้วจะได้ถ่ายคู่กันให้ดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันไหมในการใช้ยีนจากต้นตอมาเพื่อการ เปลี่ยนแปลง ทำตัวอย่างไว้อยู่นะ ให้ดู เดี๋ยววันหลังผมจะทำตัวอย่างชั้นเดียวไว้ ดอกเดียวกันเลย จะทำสองต้นให้ดูว่า ทำเอาไว้แล้วนะไม่ใช่ไม่ทำเดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้เนาะดูแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ผมจะเสียบวันเดียวกันเลยนะเสียบเดียวกันกิ่งเดียวกัน จะให้ดอกที่ที่แตกต่างกันอยู่นะ เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบให้ดูนะ จะให้ดอกที่ที่แตกต่างกันจะมีสีของดอกที่แตกต่างกัน แล้วก็กลีบของดอกก็จะ อันหนึ่งจะดูกลมๆอันนี้กิ่งเดียวกันนะนำมาเสียบ อันนี้ ต้นนี้จะออกดำใช่ไหมเนี่ย ต้นนี้ไม่ดำ ก็เขาได้รับยีนจากต้นตอจะทำให้เปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ได้เปลี่ยนแปลงสีของดอกได้นั่นแหละนะ ก็จะมีหลายแบบนะในการทำมันก็จะมี นอกจากการเขี่ยเกสร ก็มี หลายอย่างอยู่ ก็ลองทำกันดูนะครับผมก็เช้านี้ก็มาประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ